มินก็อยู่ไว อุ้ยเป็นบูดมาเธอร์ mid เลยเอ้ย offlane สิบูดมาเธอร์แล้วก็ เอมเบอร์ mid นะฮะของอีโม อีโมครับผมเปิดนั้นเฟรมการมาสไปหยุดไว้ใส่เทมพลาผม เฮกเปิดมาย้ำต่อเทมพลาว่าไงฮะ เทมพลากดเกาะแล้วสวนมาหนึ่งทีแต่โดนเผาเกาะละลายเลยฮะ แซบไปหนึ่งทีผมอีโมฮะสไปเปิดมาย้ำต่อทางด้านของฝั่งบีราเคิลครับเรียบร้อยฮะ ตันเปิดไว้ครับผมแบบเบอร์เมสจับล็อก2ครับแล้วก็ชากย้ำต่อใส่ฮะที่ได้แบบเบอร์เมสอีกแล้วรอบแต่ damage ไม่พอที่จะฆ่าซูเปอร์และ GH ก็ตายแทนบอกกดเชดูเรียมฮะ เดินถอยออกไปผมไฟไฟครับ ยังไงดีตีใส่ GH ไม่ได้ผม cooldown อยู่ฮะ Time Walk รอดไปครับ GH
If you're looking for Radiant's bottom tower, better hurry.
อาศัยจังหวะ ช่วงแบบ พลิกผันจริงๆนะ แซบไปผมใส่ได้โดนมิราเคิลเรียบร้อยฮะไปเยี่ยมกูที่คุกด้วยนะ ฐานะ GS ครับผมก็เรียบร้อยครับไปอีกต่อครับเจอ Flame Guard เผามาแบบไม่หยุด combo กับ Ice Vortex ครับทำให้ Flame Guard แรงขึ้นไปอีกฮะ ไมคอนโทรรวบหนึ่งมาต่อและทางด้านของไมคอนโทรเรียบร้อยไปฮะ
Dire's top tower has some radiant
ฝั่งบนนี้ว่าไงครับ กดมาผมนั่น Stable Hunger ฮะสไปเปิดครับผมและจังหวะนี้สับยับไปอัดไปโม GH ครับเรียบร้อยฮะ ฝั่งนี้ซิลิกเชนผมละลายก่อนเทมพราครับ เทมพราว่าไงผมโดนแซฟไปต่อแล้วราเวทเยี่ยมมาแรมนั้นออกไปนู่นเลยครับอีโม โอ้โหราเวทช้าไปครับ ILTW ฮะ จังหวะชีวิตมาได้โบราครับซิงเคนโบราแล้วก็สปอนสไปเดอร์ลิงกัดลงย้ำๆสตันดักไม่ทันนะผมกาก้าแต่ว่าสปอนสไปเดอร์ลิงย้ำต่ออีกครั้งครับใส่คูโรกี้ตายไปฮะ กิลลิงสปีดซูเปอร์ครับ แบบนั้น เลียงเชนเปิดย้ำมาต่ออีกทีครับแซฟไปหนึ่งดอกครับผมเทอร์เนอร์มิราเคิลเรียบร้อยฮะ mega kill นั่นอีโบฮะสไปแล้วฟิงเกอร์เดชฉีดปิดผ่านไปกาก้าจัดการกันคุโรกี้ครับ สุดจัดเลยฮะแต่คือฮีโร่ของทีมนิกมาเข้าสู่ทางตันครับ เอาไทยมา carry นี่เหนื่อยอยู่นะ แล้วไมค์คอนโทรก็ทุกเกมอยู่แล้วครับถ้าดาร์กเซียมันจะฟาร์มเงินยากครับผม มันไม่ใช่สงครามตัวเบียดเหมือนแผ่นแต่ก่อนนู้นนะฮะ ตายไปครับไมคอน กาก้ารอ stun อย่างเดียวครับเทอร์ไลท์เปิดแต่ก็โดน stun ครับจากมุมมืดอยู่ดีฮะปิดแบบคมๆครับกาก้า สกอร์เป็น 13-3 ครับตอนนี้ เดโซมาแล้วครับอาจจะมี ครับลาเวทเหยียบไปจังหวะนี้ครับใส่ไลออนก่อนแรมนั้นหนีไปอย่างรวดเร็วครับทางด้านเอเบอร์แต่ มีทางฝั่งเบเลตบอยครับรอที่จะโคโนหรือเปล่าแต่เข้าไปโคโนไม่ได้แล้วฮะ
Dire's top tower has some
เซนิกระเบิดไปขาขาดนะผมจังหวะนี้แซฟไปและซิลิกเชนจับหุกลงครับคุโรฮะ แรมนั้นออกอีกทีครับอีโม 6 วินาทีแล้วหนืดจัดเลยครับ สตันหยุดไว้แล้วไอ้บลาสมาต่ออีกทีร่วมเสกแพ้ผมแต่ทางด้านของมิราเคิลตายผมหมดยับต่อเฟเลตบอยก็ไม่รอดเหมือนกัน และตอนนี้ครับผมคนทำ damage หายไปแล้วครับใครล่ะ ใครล่ะบอกทีปูดมาเธอร์ผมจกไปแล้วก็กัดยับต่อสไปเดอร์ลิงปั๊มมาครับตี tower ต่อเหมือนกันครับได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง จับมาเทเลไลท์ป่าเข้าไป timing ไม่ดีครับผม แรมนั้นหนีออกไปได้ครับแล้วตอนนี้เออร์สไปซ์สองอีกครั้งครับไลออน เข้ามาจะโคโนหรือเปล่าโคโนไปแล้วตีใส่ครับดาร์กเซียตีดาร์กเซียไม่เข้าแต่โดนเจาะหลังมาคุโรกี้ตายผมคนเซฟปิงเกิลเดนฉีดปิดเข้าไปครับราเวทเหยียบมาจากวันนี้ครับทางด้าน GH ครับผมละลายไปกาก้าอูไม่รอดแต่ไอ้ปลาเจาะเข้ามาที่มิลเลอร์เคิลใต้ครับผมต่อด้วย ILTW IL พยายามจะถอย แองเคิลสแมัชไปทีครับ กระโดดมาหวดครับผมไฟไฟ ตื่นไซนิกแคปช่วยครับ IL เรียบร้อยครับ double kill ครับ mega kill ของอีโม อุบลงไปครับผมแล้วปั๊มย้อนต่อเบสแลมถอยเข้ามา ล็อกขาจับรวบใส่ล็อกขาอีกทีครับผมเล่นแบบนี้ฮะนิก มา
Sorry you won't make it to the family reunion.
ถ้าล็อกได้ step แรกดาร์กเซียก็จะ จับการรวบไปใส่ได้แบบเบอร์เมสอีกครับให้ฝั่งเอมเบอร์โดดไม่ได้ฮะ จับรวบกระชากใส่ใยมาฮะ กดโกเซปเตอร์ผม หนีได้หรือเปล่า โดดชาโดเรียมอยู่ดีครับกาก้าแต่ มีทางฝั่งเอมเบอร์มาครับผมแล้วโคโนข้อมาสามครับเน้นๆเน่งๆไอ้บลาสครับผมข้ออีกสองฮะ โอ้โหเลือกเลยครับฆ่าใครครับ ฆ่าได้ทั้งสองครับ เลือกกินเลยครับจะกินใครครับอิ่มอิ่มอิ่มอร่อย พี่พบแมงมุมอะ เต็มไปหมด คือถ้าเซตพื้นที่ไฟได้ประมาณนี้ก็คุม map control ไปเรื่อยๆครับ ฟิงเกอร์เดสมาครับยีออนดินเด้งเลยฮะ ฝั่งไมค์คอนโทรลเดินเข้าใส่วางกำแพงเอ้ยเอาไปวางกำแพงตรงนั้นผมแล้วเพื่อนโดนโคโนตัดครับโถมก็ไม่ได้แล้วไมค์คอนโทรลตายเรียบร้อยครับแรมนั้นตัดแนวหลังใส่คุโรยับต่อคุโรกี้ตายแล้วแรมนั้นถอยกลับมาอีกหนึ่งทีครับ IL ไม่มีโอกาสได้ราเวทแน่นอนครับในจังหวะนี้ และนี้มิลเคิลโดนคืนครับผมโดนตัดเกาะไปเรื่อยส่วนนั้น GS ผมก็ไปฆ่ากาก้าได้ครับ ติดโคปีนย้ำอยู่ครับจิ้มมาคลี1,300ผมระเบิดไปหนึ่งครับ แรงอยู่ครับเทมพลาและนี้ชาโดเรียมวาร์ปกลับไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ซิเล็กเชนจับล็อกไว้ใส่มิลเคิลจิ้มมาโอ้โหเกือบตายผมเกือบเป็นลมครับกาก้าครับ สองดอกรู้เรื่อง สองดอกรู้เรื่องครับ double kill ของมิลเคิลฮะ และ BKB วาร์ปกลับทันทีครับเอาแค่นี้พอแต่ IL นี่ครับ คนอดทนครับคนอดกลั้น อดกลั้นไม่ไหวแล้วโดนคอครับใส่ลูโรด้านบนนี้บ้านแตกฟรีสปอร์ตฮะและ GN ก็โดนสไปเดอร์ลิงตายไปจิ้มทะลุครับมิลเคิลฮะอีกหนึ่งดอกฆ่าด้าน JT ไปแล้วครับ แต่ลูกไปมุมนี่เยอะเหลือเกินครับผมกดบ้านแตกไปครับด้านบน เป็นแผลสำคัญชิ้นใหญ่ครับของด้านทีมนิกมาครับตอนนี้ นะฮะ เมื่อกี้ไมคอนถลำเข้าไปฮะ แต่ว่าเพื่อนตามไม่ได้เนื่องจากว่าโดนโคโนตัดไว้อยู่ครับเรียบร้อยเข้าทาง IG โดนมาตีแยกล่างตีครับ ฟาดกันต่อเนื่องจับภูมิเช่ไปก่อนไอ้บลาสมาครับเต็มข้อครับแบบนี้โดนมิราเคิลฮะ BKB cooldown อยู่ละลายไปครับ ใส่ต่อที่คุโรกี้ครับหวดแบบไม่หยุดหวดไม่ได้เดินครับ ไอเอลสกาดี้นั่นเอง เรียบร้อย mega kill นั่นไฟไฟฮะจัดแล้วครับอีโมฮะ
Speedy rune of haste.
แรมนั้นเข้ามาจังหวะนี้ครับปิงหลบไปซิลิเชดึงจับล็อกต่อครับคุมตัวเองไว้ฮะ และจะเธอเลยไหลหรือเปล่าปลูดมาเธอไปแล้วสปอนเซอร์มาได้กันเคลื่อนคุโรกี้ไปที่เรียบร้อยครับ ฟิงเกิลเดชีเข้าไปครับไมค์คโทลุยต่อหรือเปล่าดูครับ ไม่รู้จะลาเวทยังไงครับผมเขาก็จ่ายหมดครับไม่เล่นในกำแพงคีดิคอลมาผมโอ้โหยิงทะลุ2ดับเบิลคิวของมิราเคิลฮะ ฝั่งด้านนี้เคิร์สคาแปะลงไปครับผม JT ครับโดน GS เปิดแบบอยู่ GS ใส่คนไว้ได้ครับ และตอนนี้มิราเคิลพุ่งเข้าใส่เลยหรือเปล่ามีการผลักออกผมใส่คิกแบนครับ เคิร์สคาแปะลงย้ำต่อมิราเคิล อย่างนี้ดีหาไม่เจอหรือเปล่าเจอแล้วแปปเปอร์เมสมาจิ้มคริติคอล ได้หรือเปล่าตีบิสไปเจอซีเคทโบนัสแต่โดนรวบตึงมาตายอยู่ดีฮะ JT เขาไม่เอาโรชาผมเน้นคนดีกว่าครับทำตายลูปไป เจมลงย้ำโกเซนเตอร์หลบครับ วางมาสตันครับผมไลออน ใส่หนักจะเต็มที่ GH ครับผมโดนโคฟีครับแล้วก็เรียบร้อยละลายไปฮะส่วนมิราเคิลจัดการกาก้าครับ ซื้อเกิดมา GH พยายามจะเร่งเกมจับรวบตึงมาย้ำต่อจิ้มผ่านเข้าไปใส่ซูเปอร์ไม่รอดพอส่วนอีโวชิวกาดเปิดไว้แรมนั้นออกไปก่อนหนึ่งทีฮะ มิราเคิลจิ้มย้ำต่อครับไอบลาสมาโคโนพอดีด้วยครับเปิด BKB ไว้ด้านนี้จับกระชากออกไปก่อนแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับมิราเคิลยังไงดีได้ก่อครับกันไว้พยายามจะหลบโดนโคฟีโดนด้านของฝั่งชิลิคัตมาเรียบร้อยกลางกระแพงมาไปต่อไม่ได้ก็ไมค์คอนโทรมานาหมดแล้วโดนกัดหนืดแบบยับหนืดใส่กระแพงหนืดยับต่อนี้มาพลซิลิเชนยับอีกทีบอลอีโมฟิงเกอร์เรชีปิดไมค์คอนโทรไปได้แล้วไหลต่อที่นั่น ILT มาอยู่โดนแรมนั้นปาดใต้ ทีมไว้ครับผมนิกมาครับ โอกาสเอาโรชานเป็นของนั่นทีม IG จนได้ครับผม จากตอนแรกที่เฟเลตบอยกับปูดมาเธอร์ตายครับ ไม่ได้เข้าโรชานผมเข้ามาสู้ฮะ เข้ามาสู้แล้วดึงยื้อจนทางด้านเฟเลตบอยกับบูดมาเธอร์เกิดฮะ เข้ามาจังหวะนี้ครับผมใส่เต็มครับ เรียบร้อยผมไปฮะ ไม่รอดผมแล้วโคโนสเปียร์เปิดมาจากนี้ครับ ด้านนี้จับรวบตึงครับผมใส่เต็มที่นั่นกำแพงครับ ใส่หนักย้ำต่อผมแล้วก็เรมแนนกระแทกเข้าอีกทีผม GH ตายผมไม่มี buyback ครับแล้วก็บทย้ำต่อคุโรกี้ไดแบ็ก มิราเคิลยิงแล้วยิงอีกยิงไม่ไหวก็โดดลีเลือดมาราเวทเหยียบขั้นไว้ใส่ด้านของฝั่งเฟเลนบอยเฟเลนบอยกระโดดลีเลือดแบบสั้นๆตียับต่อที่นั่นไอเอลครับไอเอลกลับบ้านหรือเปล่าถอยกลับบ้านได้โดนแซฟตายคาบอเลยฮะมิราเคิลผมยืนหยัดสู้ไปเติมเลือดเติมเลือดแบบไม่หยุดครับผมโดนบทคาหน้าบออีกครั้ง แล้วตอนนี้ครับผมซื้อเกิดมาแล้วไทฮันเตอร์ครับแต่บรูนมาเธอร์กัดบ้านแบบยับยับเลยฮะ tower tier 4กำลังจะแตกครับอีกหนึ่งเดียวเท่านั้น ยังไงอ้อมมาตี barrack เอา mega creep ก่อนแล้วกันครับ กระโดดมาจังหวะนี้ครับผมแห่ลงยับต่อหรือเปล่าเว้ย ฝั่งนี้ครับ mega creep แล้วเป็นที่เรียบร้อยกระโดดมาหัวใส่มิราเคิล มิราเคิลบอกไหวหรือเปล่าพี่ด้านนี้กระชากไส้เข้ามากระโดดครับออกไปครับฝั่งไฟฟลาย JT ซีเคทโบราไป creep ก็ตีบ้านผมไม่รู้จะกันยังไงอยู่ดีครับ JT กดครับผมมาใส่รัวๆดิสซาบดิสซาบแล้ววิ่งเข้าใส่หรือเปล่าไออาร์ทีบูสะบัดตัด damage ไปเรื่อยๆผม JT ถอยไปนู่นขาล่างแล้วโยนจิ้มโดนจิ้มโดนจิ้ม โดนจิ้มซีเคทโบราส่วนไหมจะกลับไม่ได้ผมโดนแอคเคิลสแมนไปฮะหลบซ้ายขวาย้ำอยู่ฮะหาไม่เจอหาไม่เจอคุโรกิเจอจนได้ผมแล้วนี้สไปเดอร์ลิงสไปเดอร์ลิงหนีหรือเปล่าเองวางสปินเวฟลงครับ ไมค์กระโดดกระชากไส้มาย้ำต่อเรียบร้อยฮะยื้อเวลาจะจัดครับผมทางด้านเอมเบอร์จะเกิดแล้ว
Con rồng máu.
ไล่มากาก้าไฟฟลายครับ
A tool to teach.
มาโดนครับผมอีโม แบบนั้นผ่านไปจังหวะนี้ครับผมแซฟไปหนึ่งทีแล้วก็แซฟกลับอุ้ยไอ้พลาดมาแบบแม่นๆนะครับโดนไป2ตัว ฟิงเกิลเดย์ครับผมฉีดลงไปต่อตีมนวดใส่ไมค์คอนโทรครับไมค์คอนโทรไม่ได้จ่ายด้านวอลริก้าผมตอนนี้ แล้วไงดีครับดิสอาร์มใส่มิลเคิลแล้วโคโนมาแบบเน่งๆเน้นๆครับราเวทเยียมาตัวทอกันหมดครับทำอะไรไม่ได้แล้วก็หมดดงครับผมทีมนิกมาครับ GG คอจะได้ผม42 นาทีจบเกม เป็นทางด้านทีม IG ชนะไปครับ เกมแรกไม่ไหวเลยฮะ ระเบิดหมดผิดโผ timing นะครับทีมนิกมาครับ ด้วยพลังของไทยแครี่ครับผม